สวัสดีครับ สวัสดี สวีดัสสวัสดีนะครับ นักลงทุนทั้งหลายนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี ครับประจำวัน อาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงหยุดหนึ่งวันเนาะเลยที่ผมสังเกตดู พอไม่ได้ลงปุ๊บมันย้อนเลย <laughs> มันย้อนเลย ย้อนหนึ่ง ย้อนหนึ่ง สอง ย้อนเลยนะครับ ย้อน ย้อนหนึ่ง สอง ทั้งคู่เลยไหม ใช่ไหม ใช่ ย้อนทั้งหนึ่งทั้งสองเลย <laughs> ย้อนทั้งหนึ่งทั้งสองเลย มาสองเด้ง เจาะบนล่างเลยอะ ตัวที่มันย้อนอะ <laughs> เฮ้อ เจ็บใจจริงๆครับ โอเคครับ วันนี้มาฟังการวิเคราะห์ต่อเนาะ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องตามเนาะ แต่ถ้าชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้ครับ ถ้ามีโฆษณาครับ อันนี้รบกวนจะกดข้ามเนาะ ดูให้ด้วยครับ โอเคครับ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่นสุดนะครับ เด่นสุดสอง โอเค ใช่เด่นสองครับ เด่นสุดสอง รองเจ็ดครับ เจาะครับ สามสอง ห้าสอง เจ็ดสอง ครับ ถ้าท่านไม่ชอบสอง ท่านก็เอาเอาลองเอาเจ็ดไปได้นะ เพราะเพราะบางครั้ง <laughs> เพราะบางครั้งตัวรองอาจจะมาครับ หรืออาจจะมาคู่ก็ได้เนาะ แปดสอง สามเจ็ด แปดเจ็ด และผมผมกลัวศูนย์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมสังเกตดูเมื่อวานเนี้ย เมื่อวันก่อนมันสิบแต้มบนล่างอ่ะ สิบแต้มบนล่าง แปดสองห้าห้า และมันไม่ตามศูนย์ กลัวศูนย์เหมือนกันครับ ไงขอย้ายศูนย์มาแล้วกันนะวันเนี้ย ร้อยมาเจ็ดครับ ร้อยมาเจ็ด อ่า แล้วอย่างที่บอกไว้ครับ บางครั้งตามกันครับ ถ้าฮานอยพิเศษเบิ้ล ฮานอย วี พี เบิ้ลนะครับ และเมื่อวานอย่างที่ผมบอกไปคือ ยังเดินอยู่นะครับ ไอที่สิบบนกับหน่วยบนน่ะ ของฮานอยพิเศษไหลมา ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานมาทั้งหนึ่งทั้งหกเลย เออ บางครั้งฮานอย V ฮานอย วี พี นี่ตามฮานอยพิเศษเลยครับ ใครชอบเล่นฮานอย วี พี ลองสังเกตดูเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆครับ